สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะลักพามาเที่ยวที่หาดบางแสนนะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสาม นะคะ
เจ้าของเขาไม่อยู่
เป็นหาดบางแสนตอนเช้าเวลา เจ็ดโมงเช้านะคะ คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ จริงๆอ่ะเรามาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าเราลงหาดไม่ได้ ไม่มีที่จอดรถเลย นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาชมบรรยากาศค่ะ จะพาไปทะเลกัน นี่ ตอนนี้น้ำมันยังไม่ขึ้นนะคะ เนี่ยตรงหาดเนี่ย อืม คนเริ่มเยอะแล้วอ่ะ นู่นฝั่งนู้นก็มีหาดมันกว้างมาก นู่นค่ะ ไกลไปถึงนู่นไกลๆนู่นก็จะมีนะคะ ทั้งหาดเลยกว้างจริงๆเลยอ่ะ ข้างบนเขาก็จะมีเล่นเครื่องเล่นบนฟ้าแบบนี้ เยอะเลย แล้วก็จะมีเรือกล้วยแบบนี้นะคะ คลื่นซัด ไกลมากสุดลูกหูลูกตาทะเล กว้างมากกว้างมาก ดูดูดูเรามาลุ้นกัน นี่นี่ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว โอ้ กินต่ำมากเลยอะ นี่ค่ะ เก้าอี้อย่างนี้นะคะ ตัวละห้าสิบบาทค่ะ เขาก็จะให้เราจอดรถฟรี แล้วเขาก็จะมาให้เรานั่งตรงโซนของเขาเนี่ยแหละค่ะ ค่าจอดรถไม่เสียตังค์นะ แต่ว่าเราจะเสียค่าตัวนั่ง เก้าอี้ผ้าใบตัวละห้าสิบบาท นี่ค่ะ พอเรานั่งนะคะ เขาก็จะมีรายการอาหารค่ะ มาให้เราเนาะ เราก็จะสั่งเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเมนูที่จะเป็นเกี่ยวกับทะเลนะคะ นี่นะคะ ราคาก็จะประมาณนี้ นี่ก็มีหลากหลายเมนูให้เราเลือกนะคะ เมื่อกี้เราสั่งอาหารไปค่ะ เมนูแรกที่เราได้มาก็เป็นตำถาดนะคะ ตำถาดปูปลาร้า เมนูที่สองของวันนี้กุ้งเผานะคะ โป๊ะแตกทะเลรวมมาแล้ว ควันบุบบุบบุบมาเลย แล้วก็มีข้าวผัด อันนี้เป็นหาดใหญ่นะคะ นี่บอกราคาได้หรือเปล่าไม่รู้ สองร้อยยี่สิบบาท เอ้ยไม่ใช่ อันนี้สองร้อย อันนี้สองร้อยยี่สิบ อันนี้สองร้อยแปดสิบ อันนี้ร้อยห้าสิบ น้ำน้ำแข็ง เก้าสิบบาท ค่ะ ขอบคุณค่ะ ชุดนี้ทั้งหมดนี้นะคะ เก้าร้อยสี่สิบบาทค่ะ เบาๆค่ะ อาหารที่หาดทรายบางแสน มหกรรมกินกำลังเกิดขึ้น ปูตัวใหญ่
กระบอกใหญ่ค่ะอุดหนุนสักชุดหนึ่ง
ปู อันนี้สามสิบห้าบาทเนี่ยปูนี้ อันนี้กุ้ง
ยังยังครับยังยังไม่เอา
กุ้งนี่ก็มีสามตัวสามสิบห้าบาท แล้วก็อันนี้ กุ้งกุ้งตัวเล็ก ตอนนี้นะคะน้ำเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ ผ่านไป สองสามชั่วโมง เมื่อเช้าเรามาเจ็ดโมงนะคะ ตอนนี้เก้าโมงครึ่งค่ะ เนี่ย ตอนเมื่อเช้าเรายังยืนได้อยู่เลย ตอนนี้น้ำขึ้นมาเยอะแล้วนู้นทางนู้นคนเยอะมาก นี่นะคะ ดูบรรยากาศ ฝั่งนู้น คนเยอะมากค่ะ มันเป็นวันหยุดยาวนะคะ สามวันติด ทางนู้นนะคะ เยอะมาก นี่ เด็กเล็กเด็กน้อยเขาก็มากัน สนุกของเขาละ เด็กๆสนุกใหญ่เลย น้ำขึ้นละ นู่นทางนู้นเป็นเรือ ซูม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  เรือกล้วยเรือกล้วย นู่นขับเร็วมากอันนั้นน่ะ ไหมคะเร็วมากเร็วมาก อุ้ย ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะ นี่นะคะ เราจะกลับแล้วค่ะ ดูค่ะดู นี่นะคะ เป็นหาดบางแสนนะคะ รถติด ไม่มีที่จอด รถเยอะมากนะคะ เป็นวันหยุดยาวค่ะ สามวันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นู่นยาวมาก